สุขสวัสดิ์พัฒนามงคล จงบังเกิดมีแด่สาธุชนพุทธมมกะ วันนี้เข้ามาอยู่ในสมบูรณ์บรรยายธรรมเช่นเคย สมบูรณ์ชาแนล ให้ท่านทั้งหลายเข้ามา ดูมาชมและมา กด ไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดติดตาม ให้สมบูรณ์ชาแนลสมบูรณ์บรรยายธรรม วันนี้เอาพุทธวจนะ มาบรรยายให้สาธุชนทั้งหลายให้ได้รู้ ในเรื่องราว ของแต่ เราวรรคแต่ละตอน ข้อที่ปฏิบัติ ข้อปฏิบัติให้ถึงความสิ้นกรรม ของพุทธวจนะ จะเอามากล่าวบรรยายให้สาธุชนทั้งหลายได้ฟัง ข้อปฏิบัติให้ถึงความสิ้นกรรมนั้นเป็นอย่างไร ท่านทั้งหลายและภิกษุทั้งหลาย เราจะแสดง จักจำแนก ซึ่งอริยอัฏฐังคะ ชิกมรรค คืออริยมรรคมีองค์8นั่นละ แก่เธอทั้งหลายท่านทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟัง พวกท่านทั้งหลายจงฟัง น้อมเข้ามา ฟังแล้วให้มี ข้อความ นั่นๆอยู่ในใจของตัวเองและบันทึกเอาไว้ จงนำไป จงนำใน จงทำในใจหรือจงคิด จงจำเอาไว้ ทำในใจให้สำเร็จประโยชน์ เราจะกล่าวหรืออาตมาจะกล่าวจากสาธยบรรยายให้ท่านสาธุชนทั้งหลายได้ฟังในการบัดนี้ ท่านทั้งหลายและภิกษุทั้งหลาย อริยอัฏฐังคัคคิกมรรค อัฏฐังคิกมรรค คืออริยมรรคมีองค์8เป็นอย่างไรเล่า สาธุชนทั้งหลาย ก็ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะสัมมาวายามะ สัมมาสติสัมมาสมาธินี่คือมรรคมีองค์8พระพุทธเจ้า ทรงบัญญัติ ทรงเห็นค้นคว้าพบเห็น ทางที่จะนำให้เราไปสู่นิพพาน พ้นจากทุกข์ไปได้ ท่านสาธุชนและภิกษุทั้งหลายสัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบนั่นเป็นอย่างไร ท่านทั้งหลายและภิกษุทั้งหลาย ความรู้อันใด เป็นความรู้ในทุกข์ เป็นความรู้ในเหตุให้เกิดทุกข์ เป็นความรู้ในความดับแห่งทุกข์ เป็นความรู้ในทางดำเนินให้ถึงความดับ ไม่เหลือแห่งทุกข์ ภิกษุทั้งหลายท่านทั้งหลายอันนี้เรากล่าวว่าสัมมาทิฏฐิ นี่คือพระพุทธองค์ท่าน ตรัสเอาไว้ ท่านทั้งหลายภิกษุทั้งหลาย สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบนั่นเป็นอย่างไร คือดังนี้ ความดำริ ในการออกจากกาม ความดำริในการไม่มุ่งร้าย ความดำริในการไม่เบียดเบียน ภิกษุทั้งหลายท่านทั้งหลายอันนี้ เรากล่าวว่าสัมมาสังกัปปะ ภิกษุทั้งหลายท่านทั้งหลาย สัมมาวาจาการพูดจาชอบ เป็นอย่างไรเล่า คือเป็นอย่างนี้ เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการพูดไม่จริง เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการพูดส่อเสียด เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการพูดหยาบ เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ นี่แหละท่านทั้งหลายภิกษุทั้งหลายอันนี้เรากล่าวว่าสัมมาวาจาคือการวาจาชอบ ท่านทั้งหลายภิกษุทั้งหลาย สัมมากัมมันตะ การทำการงานชอบเป็นอย่างไรเล่า ก็คืออย่างนี้ท่านทั้งหลาย เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการฆ่า เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของ ไม่ได้ให้แล้ว เจตนาเป็นเครื่องงดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม ภิกษุทั้งหลายท่านทั้งหลายอันนี้เรากล่าวว่าสัมมากัมมันตะ ท่านสาธุชนทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายเอ๋ย สัมมาอาชีวะการเลี้ยงชีวิต การเลี้ยงชีวิตชอบเป็นอย่างไรเล่า ท่านทั้งหลายภิกษุทั้งหลาย สาวกของพระอริยะเจ้าในกรณีนี้ ละการหาเลี้ยงชีวิตที่ผิดเสีย ย่อม สำเร็จความเป็นอยู่ด้วยการเลี้ยงชีวิตที่ชอบ ภิกษุทั้งหลายท่านทั้งหลาย อันนี้เรากล่าวว่าสัมมาอาชีวะ คือเลี้ยงชีวิตชอบ ท่านทั้งหลายหรือภิกษุทั้งหลายสัมมาวายามะ ความเพียรชอบเป็นอย่างไรเล่า ท่านทั้งหลายหรือภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมปลูกความพอใจ ย่อมพยายาม ย่อมปรารภความเพียร ย่อมประคองจิต ย่อมตั้งจิตไว้ เพื่อความ ไม่บังเกิด แห่งอกุศลธรรม อันเป็นบาป ทั้งหลายที่ยังไม่ได้บังเกิด ย่อมปลูกความพอใจ ย่อมพยายามย่อมปรารภความเพียร ย่อมประคองจิต ย่อมตั้งจิตไว้เพื่อการละเสียซึ่งอกุศลธรรมอันเป็นบาปทั้งหลาย ที่เกิดขึ้นแล้ว ย่อมปลูกความพอใจ ย่อมพยายาม ย่อมปรารภเพียร ย่อมประคองจิต ย่อมตั้งจิตไว้ เพื่อการบังเกิดขึ้นแห่งกุศลธรรมทั้งหลายที่ยังไม่บังเกิด ย่อมปลูกความพอใจ ย่อมพยายาม ย่อมปรารภความเพียร ย่อมประคองจิต ย่อมตั้งจิตไว้เพื่อความยั่งยืน ความไม่เลอะเลือน ความงอกงามยิ่งขึ้น ความไพบูลย์ ความเจริญ ความเต็มรอบแห่งกุศลธรรมทั้งหลายที่บังเกิดขึ้นแล้ว ภิกษุทั้งหลาย อันนี้เรากล่าวว่าสัมมาวายามะ ท่านทั้งหลายภิกษุทั้งหลาย สัมมาสติ ความระลึกชอบเป็นอย่างไรเล่า คือท่านทั้งหลายเป็นอย่างนี้ ภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีปกติพิจารณาเห็นกายในกายอยู่ มีความเพียรเครื่องเผากิเลส มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม มีสติทำความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ เป็นผู้มีปกติพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่ มีความเพียรเครื่องเผากิเลส มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม มีสติทำความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ เป็นมีกติ เป็นมีปกติผู้พิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่ มีความเพียรเครื่องเผากิเลส มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม มีสติทำความพอใจ ทำความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ เป็นผู้ปกติพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลาย เห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่ มีความเพียรเครื่องเผากิเลส มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม มีสติทำความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ ภิกษุทั้งหลาย อันนี้เรากล่าวว่าสัมมาสติ คือตั้งสติไว้ชอบ ท่านทั้งหลายหรือภิกษุทั้งหลายเอ่ย สัมมาสมาธิความตั้งใจมั่นชอบเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลายและท่านทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ สงัดแล้วจากกามทั้งหลาย สงัดแล้วจากอกุศลธรรมทั้งหลาย เข้าถึงปฐมฌาน อันมีวิตกวิจาร มีปิติและสุข อันเกิดแต่วิเวก แต่วิเวกแล้วแลอยู่ เพราะความที่วิตกวิจารทั้งสองระงับลง เข้าถึงทุติยฌาน อันเป็นเครื่องผ่องใสแห่งใจในภายใน ให้สมาธิเป็นธรรมอันเอกผุดที่ อันเอกผุดมีขึ้น ไม่มีวิตกไม่มีวิจารมีแต่ปิติและสุข อันเกิดจากสมาธิแล้วแลอยู่ อันหนึ่ง เพราะความจางคลายไปจากปิติย่อมเป็นผู้อยู่อุเบกขา มีสติมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม และย่อมเสวยสุข ด้วยนามกายชนิดที่พระอริยเจ้าทั้งหลาย ย่อมสรรเสริญผู้นั้นว่า เป็นผู้อยู่อุเบกขา มีสติอยู่เป็นปกติสุขดังนี้ เข้าถึงสติ เข้าถึงตติยฌานแล้วแลอยู่ เพราะละสุขและทุกข์เสียได้ เพราะความดับไปแห่งโสมนัสและโทมนัสทั้งสอง ในกาลก่อน เข้าถึงจตุทยฌาน เข้าถึงจตุทยานทฌาน เข้าถึงจตุทยาน จตุทยาน ไม่มีทุกข์ไม่มีสุข มีแต่ความมีสติเป็นธรรมดา มีสติเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์ เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่ นี่แหละภิกษุทั้งหลาย อันนี้เรากล่าวว่าเป็นสัมมาสมาธิ ท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่อาตมากล่าวมานี่หวังว่าท่านคงพอนึกได้และเข้าใจในเรื่องสัมมาทินั้นมรรคมีองค์แปด ในเรื่องของมรรคมีองค์แปดที่พระพุทธองค์ทรงตรัสเอาไว้ วันนี้สมควรแก่เวลาแล้วอาตมาขอจบพักไว้เพียงแค่นี้ก่อน ต่อไปเป็นตอนที่ 2 เจริญพร